สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคน มื้อนี้ครับ เดี๋ยวพาพี่พ่อน้องมา แกงหน่อไม้ป่านะครับ ใส่ผัก ใส่เห็ดหูหนูใส่ มะเขือครับ
เผาไปเรื่อยๆ
แล้วก็แมงลักผักชะอมนะครับ เบิ่งกันตอนกันเลยครับ ตำพริกแกงแล้วก็ใส่
สวยไหมคะ
เป็นหัวหอมครับอันนี้ครับแล้วก็พริกครับธรรมดาบ้านเฮา
สวยนะเนี่ย
แล้วก็ใส่ผักลงไปครับใส่มะเขือลงไปก่อนครับ
ที่แถวนี้ไหม
มะเขือนี่ต้องต้มให้มันสุก
สวยนะ
ผักอย่างอื่นก็ใส่ทีหลังครับ เติมน้ำปลาร้าลงไปนะครับ
ตามแบบนี้เลย
2 ทัพพี ใส่ผงชูรสหรือผู้ใหญ่ซูลงไป บ่มีอย่างไรเครื่องปรุงครับแล้วใส่บวบน้ำครับพี่น้อง ใส่บวบลงไปด้วย เพื่อความหอมหวาน ใส่ เห็ดหูหนูนะครับนี่ใส่หลายนะครับนี่ครับที่เด็ดเลยครับแซ่บหลาย คนจากน้อยครับ รอให้เดือดแล้วก็ใส่
เผาไปเรื่อยๆนะเนี่ย
ผักชะอมนะครับ โรยๆลงไปครับ
สวยมาก
เพิ่มความหอม
สวยไหมคะ
ตามด้วย
นี่ทางเข้าสวยนะเนี่ย
แมงลักนะครับ นี่ครับหรือว่าผักอีตูบ้านเรานั่นเองครับ
อยากได้ที่แถวนี้ไหม
นี่ก็เพิ่มรสชาติให้มันหอมเป็นสมุนไพรครับเสร็จแล้วครับพี่น้อง
สวยนะ
โอ้ยเป็นตาแซ่บครับตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ
สวย ตามแบบ
กลืนน้ำลายน้ำครับพี่น้องคุณนะนี่ครับ เป็นตาแซ่บครับพี่น้องมาเด้อ แซ่บๆน้ำกันสวัสดีครับ